สวัสดีค่ะ วันนี้ตูนมาพร้อมกับน้องพลาสติกคลุมวัชพืชหรือว่าผ้ายางคลุมหญ้าตัวนี้นะคะ การใช้งานตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับปกคลุมบริเวณที่เราไม่ต้องการให้หญ้าหรือวัชพืชขึ้น และข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะเขาเป็นพลาสติกที่สานกันแบบนี้นะคะจึงทำให้น้ำสามารถซึมผ่านลงไปบนดินได้นะแต่การที่จะทำให้หญ้าและวัชพืชขึ้นไม่ได้ก็คือเขานะคะทำให้แสง UV ไม่สามารถลอดผ่านลงไปได้ทำให้หญ้าหรือวัชพืชเนี่ยก็ตายลงไปหรือไม่ก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้นั่นเองค่ะ นอกจากที่เอาไปใช้ปกคลุมวัชพืชในสถานที่เปิดแล้วนะคะ ก็นิยมเอาไปใช้ปูพื้นในโรงเรือนที่เป็นโรงเรือนแบบปิดค่ะ เพราะว่าเขาสามารถน้ำซึมผ่านได้ จึงไม่ทำให้น้ำนะคะ มีการท่วมขังแล้วก็เกิดกลิ่นอับขึ้นนะคะเขาก็มีเนื้อที่เหนียวค่ะ ฉีกขาดยากด้วย พลาสติกคลุมวัชพืชตัวนี้นะคะ เราขายทั้งยกม้วนแบบนี้แล้วก็ตัดแบ่งขายค่ะ ความยาวของเขาต่อม้วนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 50 เซนค่ะ มีหน้ากว้างให้เลือกถึง 3 ไซส์นะคะ 90 เซน 2 เมตร แล้วก็ 3 เมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ พลาสติกคลุมวัชพืชตัวนี้นะคะ เขาผสมสารป้องกัน UV ค่ะทำให้ทนต่อแสงแดดนะคะรับรองว่าทนทานต่อการใช้งานเป็นปีๆเลยล่ะค่ะ